ทุกคนตอนนี้กำลังสิข้ามน้ำ
我头先这只船哦，no wonder 哦，这只船早早我开
<laughs> ข้ามน้ำขี่เฮือเด้อเฮือไม้สุดเลยนี่ไม้นี่
这是拖船的。
อ๋อโธ่ ได้ยกคนเฮือนี่นะ
ประมาณ10 คน
10 คนก็ได้วะ โอเค ดีหลายสนะเพิ่นว่า10 คนก็ไปได้เพิ่นว่า
10 คนไปได้
10 คนก็ไปได้เนาะ10 คนก็ไปได้รับรองโอ้ยเดี๋ยวฟ้าแม่
River crossing.
เพิ่นบ่ไปเกือบขาดเพิ่นถ่ายอยู่หั่นก่อน มามามา
安怎无来呢？
เออสั่นได้แม่
因为我无听，伊直直讲 can cross the best the best，伊直直讲 cross the best。
เอาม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 าไหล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 
ไหลบ่เป็นหยัง
ไหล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 
我直接讲，你 at least 还有一个
เออ
อันนี้เด็กคนได้เป็นหยังละ
10 คนก็ได้เนาะ
ได้
มันว่าเฮือเพิ่น10 คนก็ได้ Sit down please. Sit down please.
我袂落我卡。
ฮะ
你
ยืนก็ได้สนะโอเค you stand up. Yeah.
No, he can, you stay, you stay, you stay.
เดี๋ยวเพิ่นนั่งลงแล้วเพิ่นสิยืนสิลุกยาก ก็เลยว่าให้เพิ่นยืนซะ
เฮ้ยกำลังงาน
เออ เดี๋ยวสิฮู้เนาะ
我听讲我行这位做话。
โอ้สุดเลย นี่ ไปไสเจ้า ไปเบิ่งตัวหมู โอ้ยเบิ่งขึ้นยังตัวหมู
เลี้ยงหมูอยู่นี่นะ
ฮะ
เลี้ยงหมูอยู่นี่
บ่เบิ่งก็ได้ตัว ปานหาซอกกินเองคือบุฟเฟ่นี่ ก็ได้ตัว กำลังข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อจะย่างลงใต้ ไปเบิ่งวังลงมึงดูมันสิปานใดมันสิคือวังเทิงบ่ล่ะ โอ้ เออ คักคักคักโอ้ธรรมชาติสุดยอดเลย You okay?
Here can fishing?
Can.
Here good.
No good. Oh, so.
No good ah.
No good. No good, no good.
No good ah. Okay lah, no good fishing better.
Okay, go. Go.
Okay.
Go, go, go.
โอเค
Long walk ah, Joe?
หืม
How long walking?
1 kilometer.
Huh?
Yeah, 1 kilometer. ไปบอกปากเกินนี่ดอก
Kilometer. Oh my god.
โอ้ no, no, no god <laughs>
My god.
บ่เป็นหยัง
Kilometer. Oh my god.
กิโลเดียวหนึ่ง เออ แม่น
บ่เห็นเตียวเห็นข้าเอ้ยเห็นแก
กิโลเดียวหนึ่งอย่าสุไปย้าน
掉知道了。
ย่างสบายสบาย คือย่างขึ้นภูนี่แหละ
对面你兜知无？啊？ตอนนี้ว่าอะไรชู对面。
งามหลาย ธรรมชาติบ้านเฮา
啊，
ไป
你准袂准呢？
ไปให้กำลังใจกัน ว่าเพิ่นสิสามารถได้เห็นบ่ <laughs> นักล่าแห่งสายน้ำลาว บุบวับ ติดตามชมเด้อ
53 tuổi.
นี่คือการเกือหมู อ้าว คนเกือหมูก็หันหน้ามาแน่แม่ เออ จื่อหมูเจ้าของอยู่วะน่ะ ฮะ หน้าตามันคือกันกับจื่ออยู่วะ หมูตัวเป็นหมูเจ้าของหั่นน่ะ
53 tuổi à.
Wow, this is very cute.
Anh đoán 50 à, ok à. 53.
โอ้ อ๋อ
Ăn gì?
แล้วก็จื่อหมูลาวอยู่วะ บ่ มังกอง แล้วก็จื่อหมูลาวอยู่วะ มันหลายโตหน้าตามันคือกันเบิดหั่นน่ะ
เอาจื่อบ่จื่อกะ
ฮะ
แบบอันนั้น
Cái này hang ăn gì á?
ฮะ
Đây là mọn của con lợn đấy.
Ôi.
Đến giờ là họ đưa.
โอ้ จังซี่นี่แม่
Mấy lần á?
เออ
Mấy lần?
Một ngày hai lần.
Hai lần à?
Hai lần.
Sáng chiều.
เออ ก็มีคนปากนำละไข่เลยวันนี้นะ
ภาษาเวียด
เออ เราภาษาเวียดได้ เออ ก็ไข่แหละแนวนี้นะ นี่เป็นสวนเลี้ยงหมู ฟาร์มหมูของปชาชน โอ้ จะเอาหยังเกือมันนี่นะ ฮะ
ต้มหยวกแล้วก็ใบบอนมาหยังฮำใส่
ต้มหยวก
เจ้า นั่นแหละ
เอาบอนใส่ เอาฮำใส่
เอามันใส่
เอามันใส่ ป๊าด คือสิแซ่บเนาะ อันแซ่บบ่แม่นอันใด แซ่บนี่คือหมูเด้ <laughs> เอาเป็นตาไปอันต้มน้ำปลาแซ่บ <laughs> เอาแซ่บๆ เด้อ กินแซ่บๆ นี่คนเลี้ยงเพิ่น เพิ่นเกือหมูเพิ่น ไป ย่างต่อ ย่างต่อบัดนี้ โอ้ อันนี้อยู่ผู้เดียวกินแล้วแล้วตัวนี้นะ แม่มัน อย่า พาเพิ่นมาเบิงวิถีกำลังชีวิตของประชาชนชาวบ้านเพิ่นเกลือหมูให้อาหารหมู เห็นป่ะมาท่องเที่ยวมันต้องหลายเวียกหลายอย่างแม่บ่แม่นสิมาเบิ่งธรรมชาติอย่างเดียว เดี๋ยวเบิ่งวิถีชีวิตนำพร้อม ไป เอาเกลือหมูก็หันหน้าหาหมูได้แม่ <laughs> โอ้นี่หมูเพิ่นกินทำจวดๆเลย เป็นตาแซ่บฮะโอ้ฟิตเนสฮะพี่ก็ฟิตเนส Yeah, ฟิตเนส <laughs> six pack yeah <laughs> มันจอยมันบ่ได้กินเด้มันเข้าฟิตเนสหลายบ่แม่นได้ <laughs> ไปไสเกลือหมูหวะโอ้แข็งแรงหลาย
Gonna be alright. Never gonna leave your side. It's gonna be alright. Everybody falls down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get up, gotta get up. Gonna make it through this time. Everybody falls down, all the way down. You just gotta hold on tight. You gotta get up,
สนับสนุนการเดินทางโดย